เริ่มด้วยท่านั่งขัดสมาธิในท่านั่งดอกบัว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆเอนตัวลงวางแขนทั้งสองข้างไว้แนบข้างลำตัว หัวตั้งกับพื้น มือทั้งสองข้างจับปลายเท้าไว้ ผ่อนคลาย หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออก เดี๋ยวเราจะทำพร้อมกันอีก2รอบนะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆทรงตัวลงด้านหลัง นำศีรษะตั้งไว้กับพื้น มือทั้งสองข้างจับปลายเท้าไว้ หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้า ทรงตัวกลับ หายใจออก ทำพร้อมกันอีก1รอบค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำท่ารวมตัวนะคะ เรายังนั่งท่าขัดสมาธิ ท่านั่งดอกบัวอยู่เหมือนเดิมนะ ถ้าเราเมื่อยให้เราเปลี่ยนขานะ สลับขาก็ได้นะคะ นำมือทั้งสองข้างมาจับกันไว้ด้านหลังนะ มือขวาจับข้อมือซ้ายไว้ หายใจเข้า เงยหน้าขึ้น หายใจออก ก้มตัวลง ให้หน้าผากแตะกับพื้น หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออก ก้มตัวลง ในระหว่างที่ก้มหายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออก ก้มตัวลง หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออก ต่อไปจะเป็นท่าตราชั่งนะคะ เรายังนั่งขัดสมาธิท่านั่งดอกบัวอยู่เหมือนเดิม ถ้าเมื่อยขาให้สลับขาได้นะคะ หายใจเข้านะ พร้อมแล้ว หายใจออกค่อยๆเอนตัวลง ตั้งศอกกับพื้นให้ได้ฉาก และยกขาทั้งสองข้างขึ้น เงยหน้า หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว สัก6รอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออก ทำพร้อมกันอีก2รอบค่ะ อีก1รอบค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่างูนะคะ ให้เรานอนคว่ำหน้าลงกับพื้นนะ ตั้งศอกทั้งสองข้างขึ้นข้างลำตัว ระดับอก พร้อม หายใจเข้า เงยหน้าขึ้น หลับตา กลั้น 1 2 3 หายใจออก ลดตัวลง หายใจเข้า เงยหน้าขึ้น หลับตา กลั้น 1 2 3 หายใจออก ลดตัวลง ทำพร้อมกันอีก3รอบนะ อีก2รอบ สุดท้ายค่ะ นอนพักหลับตาผ่อนคลาย เหยียดแขนขึ้นไปข้างบนมือห่างเท้าห่าง หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาวเมื่อหายเหนื่อยแล้วพลิกตัวตะแคงขวา หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆดันตัวขึ้น ต่อไปจะเป็นท่าหัวถึงเข่า นั่งเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้า ขาขวาพับเข้ามาเท้าขวายันต้นขาซ้าย มือซ้ายทับมือขวา พร้อม หายใจเข้า ยกแขนขึ้นเงยหน้า หายใจออก ก้มตัวลงแขน ตึงเข่าตึง หายใจเข้า ยกแขนขึ้นเงยหน้า หายใจออก อกแนบเข่าตึง ทำพร้อมกันอีก3รอบค่ะ อีก2รอบ สุดท้าย ค่ะ ต่อไปเราจะสลับข้างนะ เหยียดขาขวาออกไป เท้าซ้ายยันต้นขาขวาไว้ มือขวาทับมือซ้าย พร้อม หายใจเข้า ยกแขนขึ้นเงยหน้า หายใจออก อกแนบเข่าตึง หายใจเข้า ยกแขนขึ้นเงยหน้า หายใจออก อกแนบเข่าตึง ทำพร้อมกันอีก3รอบค่ะ อีก2รอบ สุดท้าย ค่ะ นอนพักหลับตาผ่อนคลายสักครู่นะคะ มือห่างเท้าห่าง หงายมือข้างลำตัว หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว ค่ะเมื่อหายเหนื่อยแล้ว ตั้งขาทั้งสองข้างขึ้น ต่อไปจะเป็นท่าไหลนะ มือทั้งสองข้างคว่ำไว้ข้างลำตัว พร้อม หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นกลั้น 1 2 3 หายใจออกลดสะโพกลง หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น กลั้น 1 2 3 หายใจออกลดสะโพกลง ทำพร้อมกันอีก3รอบค่ะ อีก2รอบ สุดท้าย พักสักครู่นะคะ เมื่อหายเหนื่อยแล้ว พลิกตัวตะแคงขวา หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยันตัวขึ้น ต่อไปจะเป็นท่าธนูนะ ให้เรานอนคว่ำหน้าลงกับพื้น แขนทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัว มือหงาย งอขาทั้งสองข้างเข้ามา มือทั้งสองข้างจับข้อเท้าไว้ให้แน่น พร้อม หายใจเข้า ดันตัวขึ้น เงยหน้าหลับตากลั้น 1 2 3 หายใจออก ลดตัวลง หายใจเข้า ดันตัวขึ้น เงยหน้าหลับตากลั้น 1 2 3 หายใจออก ลดตัวลง ทำพร้อมกันอีก3รอบค่ะ อีก2รอบ สุดท้าย เยี่ยมค่ะ ถ้าเหนื่อยนอนพักสักครู่นะคะ เมื่อหายเหนื่อยแล้วให้พลิกตัวตะแคงขวา พร้อมกับหายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยันตัวเองขึ้น ต่อไปเราจะทำท่าหัวถึงเท้านะคะ ให้เรายืน เท้าชิดแขนชิด พร้อมแล้วหายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงนำมือทั้งสองข้างสอดไว้ใต้ฝ่าเท้า หายใจเข้า หายใจออกก้มศีรษะลง หายใจเข้าดันตัวกลับ ยกแขนขึ้น หายใจออกลดแขนลง หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกโน้มตัวลง สอดมือทั้งสองข้างไว้ใต้ฝ่าเท้า หายใจเข้า หายใจออกก้มศีรษะลง หายใจช้าๆเข้าลึกออกยาว หายใจเข้า ดันตัวขึ้น ยกแขนขึ้น หายใจออก วางแขนลง ทำพร้อมกันอีก3รอบค่ะ อีก2รอบค่ะ สุดท้าย ค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าสามเหลี่ยมแบบง่ายนะคะ ให้เรายืนแยกเท้าออกจากกันประมาณ1เมตร20นะคะ แขนทั้งสองข้างกางออก หายใจเข้า เงยหน้า หายใจออก โน้มตัวไปทางซ้าย หายใจเข้าทรงตัวกลับ หายใจออกโน้มตัวไปทางขวา เข้าทรงตัวกลับ ทำพร้อมกันอีกครั้งละ3รอบค่ะ อีกข้างละ2รอบค่ะ อีกข้างละรอบค่ะ เยี่ยมค่ะ ต่อไปนั่งลงกับพื้นนะคะ จะเป็นท่ายกหัวแม่เท้านะ หายใจเข้านะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงหัวแม่เท้าทั้งสองข้างขึ้น ให้เรานั่งบนสะโพกเรานะคะ พยายามหาจุด balance ให้ตัวเองให้ทรงตัวให้อยู่นะคะ หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆทรงตัวกลับ หายใจ ทำพร้อมกันอีกนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆยันเท้าเข่าตึง ดึงหัวแม่เท้าไว้นะคะ หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆทรงตัวกลับไปท่าเริ่มต้นนะคะ ทำพร้อมกันอีก3รอบนะ อีก2รอบค่ะ สุดท้าย ค่ะ เยี่ยมค่ะทุกคน เสร็จแล้วพักหลับตาผ่อนคลายนะ มือห่างเท้าห่าง หงายมือข้างลำตัว หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว ผ่อนคลายนะคะ ให้รู้สึกว่าตัวเองหนัก